ในส่วนถัดไปเนี่ย เราก็จะ ทำการ diff ค่า position นะครับ เพื่อให้ได้ค่าความเร็วออกมา แต่ทีนี้ในส่วนของ target เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งก็ได้ เพราะว่า target เนี่ยมันส่งค่า position ขึ้นไปตลอดเวลาอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปยุ่งในส่วนของ host อย่างเดียวก็ได้นะครับ ในส่วนที่ตรงนี้นะครับก็คือเนื่องจากว่า ตัวไมโครเนี่ยหรือว่าเราเรียกว่า target เนี่ยนะครับ ส่งค่า position มาให้เราแล้วนะครับ
อัปเดต
ในส่วนนี้เราก็ลองทำการ diff ดูแล้วก็ทำการใส่ gain เข้าไป แล้วก็แปลงออกมาเป็นค่าความเร็วได้เลยนะครับ
ถ้าอัปเดตแล้วมันไม่มี error
แต่ในส่วนของตำแหน่งนี้ผม ท่านจะเอาไว้ก็ได้นะครับ เอาไว้ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการดึงบล็อกในส่วนของ discrete นะครับ แล้วก็ในส่วนของ discrete ก็คือเป็น เราใช้บล็อกในส่วนของ discrete derivative นะครับ
binary แล้วเร็วขึ้น
ก็คือในส่วนของ diff ที่เป็นในรูปของ discrete นะครับ
อันไหนนะ
เราก็ดึงบล็อกออกมา discrete derivative นะครับ
ได้ตั้งแต่ 2009A ขึ้นไป
discrete derivative นี้ดึงออกมายังไงนะครับ
ให้ใช้ 2012
ในเอกสารหน้า 23 นี้ก็จะบอกวิธีการดึงออกมาด้วยนะครับ
ที่มัน follow market
วิธีการดึงบล็อก discrete derivative ออกมานะครับ ก็อยู่ใน Simulink
มันไม่ง่าย
ก็มีคนรู้
Makefile น่าใช้กับ 2003 ได้
แล้วก็ discrete นะครับ
แล้วจบด้านไหน
แล้วก็บล็อก gain อยู่ในไหนบล็อก gain ก็อยู่ใน Simulink แล้วก็ Math Operation นะครับ
อันนี้ก็จะช่วยให้คนที่ไม่รู้อิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็ดึงบล็อก gain ออกมานะครับ
เพราะว่าที่ใช้สอน
อยู่ใน Simulink แล้วก็ Math Operation แล้วก็ดึงบล็อกในส่วนของ
ก็ไม่รู้เรื่องอิเล็กทรอนิกส์เขียนโปรแกรมไม่
gain ออกมานะครับ gain ตัวนี้มันจะมีเข้ากับออกนะครับ
แต่ว่าก็ให้ใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ย
มันจะไม่เหมือนกับ source ที่เป็น
แต่อย่าง
constant นะครับ
ต้องรู้เลข
constant นี่คือค่าคงที่แต่ gain ตัวนี้มันก็คือจะเอาคูณเข้าไปใช่ไหมครับ
1 บวก 1
เสร็จแล้วนะครับเราจะ diff ก่อนแล้วค่อยไปคูณ gain ก็ได้ หรือใครจะคูณ gain ก่อนแล้วค่อย diff ก็ได้นะครับ มันก็มีความหมายเท่ากันนะครับ นี้ผมก็คูณ gain ก่อนแล้วค่อยไป diff
ใช่
นะครับ
ก็ยังเป็นเด็กเรียอยู่ใช่กับอาจารย์โรงเรียน วันนี้ปลอมตัวมา ภาคครึ่งคนเรียนแต่จบด้านอิเล็กทรอนิกส์
เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาตรงนี้นะครับ ขาตรงนี้ก็จะเป็นขา position ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็ดับเบิลคลิกไปที่เส้นตรงนี้แล้วผมก็ตั้งชื่อว่าเป็น position ก็ได้ แล้วก็ขาที่ออกมาตรงนี้ก็จะเป็นขา speed แล้วใช่ไหมครับ เราก็ตั้งขานี้ว่าเป็น speed ก็ได้นะครับ
ก็เป็นไฟล์
ขานี้ก็เป็น direction ใช่ไหมครับ เราก็ตั้ง dir ก็ได้ direction
ก็ต้อง accept ใหม่ก็ได้
แล้ว gain ตัวนี้นะครับ เราต้องการ speed เป็นหน่วยอะไรนะครับ เราก็เลือกได้จาก
แล้วก็เลือก
ตัวนี้ ก็คือเมื่อกี้ที่ผม derive ให้นะครับ นี่ผมขออนุญาตใช้เป็นรอบต่อนาทีแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ diff position นะครับ แล้วก็มาคูณ 60 หารด้วย
คือมันเหมือนเราเอามาจากไม่ได้อะ
720 นะครับเพราะฉะนั้นตรง gain ตรงนี้เราก็เอาไปคูณกับ
ก็ต้องดึงออกไปแล้วก็ เปลี่ยนมาตรฐาน
60 แล้วก็หารด้วย 720 นะครับ ลักษณะแบบนี้
ไม่เปลี่ยนที่เป็น Simulink เปล่าๆอะ
ทีนี้เวลาเราโอเคแล้วปรากฏว่ามันขึ้นเป็น
ไม่ได้ก็เปลี่ยน
K อย่างเดียวเป็นเพราะว่าบล็อกมันแคบไปเราก็ขยายออกมา
นี่ไฟล์
นะครับ
มัน
อ๋อได้ได้ได้
ถ้าเราต้องการจะเช็คว่าตัวแปรถูกต้องหรือเปล่าเราก็คลิกขวาได้ แล้วก็ format แล้วก็ plot data type มันก็จะรายงานให้เราเห็นว่า plot data type นั้น output เข้ามาเป็น double คำนวณเสร็จแล้วก็เป็น double แล้วก็ออกมาก็เป็น double นะครับ คลิกขวาแล้วก็ format plot data type นะครับ ถ้าเราต้องการเช็คชนิดของตัวแปรของแต่ละ output
ขอเบรก นิดนึง
ก็คือเรา
เอาคูณ 70เอ้ยคูณ60หาร720
ดูความเร็ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแรกอันแรกอันแรก
อ๋อก็คือปกติมันเป็นลักษณะแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเรา diff ค่า position นะครับ
Run target เหรอ
มันก็จะเกิด noise เนื่องจากตัว
โค้ดอะโค้ดอะโค้ดอะ
diff นะครับ
นี่เหรอแล้วไงต่อ
ก็คือตอนนี้ก็ให้เห็นว่าตอนนี้
double หมายถึงตัวโชว์โค้ดอะ
อันนี้คือค่าความเร็วที่เรา
จัดเลยจัดเลย
โค้ดโค้ดตัวโชว์
ได้จากตัวมอเตอร์ด้วยการเอาค่า position มา diff นะครับ
target โค้ดโค้ด 02
ถ้าเราหมุนเร็วนะครับมันก็จะมีค่าความเร็วที่กระชากขึ้นไป
โค้ดแล้ว ใช่ แล้วก็
นะถ้าเราหยุดหมุนมันก็
easy แล้ว save นี่
ค่าความเร็วก็จะเป็นศูนย์อันนี้ก็คือถูกต้องตามทฤษฎีใช่ไหมครับ
อันนี้ recheck mapping
เราหมุน
อืม
กลับทางได้นะครับ
จริงๆคำนวณได้ว่าไอ้ช่องก็ต้องเอา360ตั้งหารด้วย720ใช่ไหมฮะ
ต้องเปลี่ยนอะไร
2 องศา
แปลว่าประมาณครึ่งองศาต่อ1เอ
2 เอ
นะ
แล้วเราก็แปลงจากไอ้ครึ่งองศานั้นน่ะมาหารด้วย
ใช่
dt ได้ มันก็จะแปลว่าอันนั้นน่ะคือ resolution ของความเร็วที่เราทำได้ดีสุดด้วย encoder แบบนี้ งงเปล่า
งงว่าทำไมต้องคูณ4
ทำไมต้องคูณ 4
อ๋อคือมันเพราะว่าต้องการเพิ่มความละเอียดของ
ไม่ encoder มัน
encoder ครับ เพราะว่าหนึ่งรอบจริงๆ มันมีแค่ 180
80 แล้วทำไมถึงเอา110มาคิดเลยอะ
ก็ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ control ที่มันละเอียดมากๆอ่ะ อย่างเช่น เราจะ control สัก 0.1 องศาหรือว่าก็คือหรือว่า 1 องศาเนี่ย ถ้าเราใช้ 180 เนี่ยมันจะหยาบมากคือเขาที่ใช้ในการ
โอเคครับ discrete
control นะ feedback อ่ะมันจะ
discrete
มันต้อง discrete เลยเพราะว่า
แบบหยาบอะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยรอบหนึ่งมันต้อง 360 องศาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่ปรากฏว่าถ้าเราใช้แค่
discrete
180 เนี่ย มันก็จะ หยาบเกินไปอะไรเงี้ยครับ
เอา discrete
ซึ่งในการ control เนี่ยมันไม่สามารถจะ control แบบที่เป็นมุมเล็กๆได้ เพราะว่า encoder มันหยาบเราเลยต้องมีการเหมือนกับขยายให้มันละเอียดมากขึ้น ด้วยการเช็คที่ขอบมันอะไรเงี้ยครับแทนที่จะเช็คจำนวนเพา ก็คือเช็คที่ขอบถ้าเช็คที่ขอบมันก็จะได้ความละเอียดสูงขึ้นเป็น 4 เท่าอะไรเงี้ย
ใส่ ด้วยใน 720
ก็สามารถ control ให้หยุดที่แบบมุมละเอียดได้อะไรเงี้ย
มัน
ยังไงยังไงข้อมูลมันมาอยู่แล้วนะครับ ในการวัด pause แต่ละทีมันต้องมีขาขึ้นขาลง ข้อมูลอีก3ขา ซึ่งมันมีอยู่แล้วมันก็
ครับใช่
ไม่มีประโยชน์เราก็เลยเอามาใช้ มันไม่ได้เพิ่มอะไรไม่ต้องเสียอะไรเพิ่ม ข้อมูลมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็คือไอตัว
เพิ่มความละเอียด
FiO 2 ไปอ่านเป็นตัว config ใช่ไหมครับ ว่าให้อ่านของขาขึ้นกับขาลง
ใช่ครับอาจารย์ก็ config ไว้ตายตัวเลยแต่จริงๆอ่ะ
ใน hardware module มันจะมีอยู่แล้วเป็น
มันตั้งได้ว่าเป็นแบบขึ้นกับลง
อ่าน encoder จะอ่านแค่ขาขึ้นขาลง
ขัดคือ2คูณ 2 อย่างเดียวหรือว่าจะคูณ4อะไรเงี้ย
อย่างเดียว ใช
เนื่อง่ จากว่า encoder นี้มันหยาบเลยต้องปิดเป็นสี
อ่าครับจะต้องคูณ
หรือถามว่าถึงแม้ว่
หรือจะไม่คูณก็ได้
ไม่คูณก็ได้ครับ
า encoder ไม่หยาบ แต่ถ้าเราอยากได้ละเอียดเราก็ใช้คูณ4โดยปกติอยู่แล้ว มันก็จะได้ละเอียดมากขึ้น ถึงพยายามโยงว่าทำไม เนี่ยเรามาลองคำนวณก็ได้ครับว่าทำไมแบบมันไอ้ speed มันถึง step ตั้งกว้าง มันก็คำนวณได้ไงว่าที่เราอ่านมาได้อะ ความละเอียดของมุมที่อ่านมาได้ในการเคลื่อนที่แต่ละครั้งคือครึ่งองศาใช่ไหมครับ ที่เราคำนวณมาเมื่อกี้เพราะว่า1